กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ISU อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Dunk City Dynasty อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Fancy Move กันนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยเลยครับพี่ไอ้ Fancy Move นี่มันคืออะไรวะพี่มันมีประโยชน์หรือเปล่าครับพี่มันควรอัพหรือเปล่าครับพี่มันจำเป็นไหมนะครับ ก็ มาเดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก Fancy Move กันก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ Fancy Move นะครับ จะอยู่ตรงนี้ อ่ะจะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีแทบทุกตัวไม่ว่าจะเป็นตัวละครเซนเตอร์ SF PG SG นะครับ มีหมดนะครับ แต่ต่างกันออกไปนิดหน่อย แต่ว่ามีบางท่าที่มีเหมือนกันแทบทุกตัวเลยนะครับ จะมีอันเนี้ยตัวเนี้ยมีแทบทุกตัวครับ one hand shot นะครับนะหรือจะเป็น two hand block นะครับผมประมาณนี้นะครับที่มีทุกตัวเลยนะครับ ก็ fancy move คือท่าทางที่เปลี่ยนไปของท่าท่านั้นนะครับ อย่างถ้ายิงปกติจากยิง 2 มือหรือยิงมือเดียว ท่านี้ถามว่ามีผลไหม ไม่ได้เพิ่มระยะ ไม่ได้ทำอะไรให้เพิ่ม แค่รู้สึกว่าไวขึ้นและเท่ขึ้นนิดหน่อย อันนี้ไม่จำเป็นมาก two hand block อันนี้ไปถามมาแล้วนะครับ ทุกคนไม่ได้บวกระยะบล็อก ไม่ได้ทำให้บล็อกไวขึ้น แค่เปลี่ยนท่าเท่ๆ เฉยๆ แค่นั้นเลยนะครับ ไม่จำเป็นเท่าไหร่ ถ้าอยากสุดก็เอา one hand fade อันนี้เริ่มมีประโยชน์แล้ว มันจะ fade มาข้างหลังนิดนึงทำให้เรามีพื้นที่โล่งมากขึ้นนะครับกรวยเรามันจะสั้นลงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราถอยหลังมาถูกไหม ก็มีประโยชน์ครับ ถ้าเอาไปก็ดีนะครับผม Helicopter rebound มือเดียวสำหรับสายเซนเตอร์ อันนี้อาจจะงงกันว่าโอ้พี่มันบวกระยะ rebound พี่มัน rebound ไวขึ้นนะครับ แต่ผมไปดูมาแล้วครับหลายหลายที่นะครับ ไม่ได้ระยะ rebound เพิ่มขึ้น ไม่ได้ไวขึ้น เปลี่ยนท่าเฉยๆจาก 2 มือหรือมือเดียว กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผม จาก 2 มือหรือมือเหลือมือเดียวเอาเท่เอาตึงแค่นั้นครับผม ใครอยากได้ก็จัดนะครับ หรือจะเป็นพวก High Floater นี่ก็คือเปลี่ยนจังหวะนิดหน่อยนะครับทำให้เขาตบเราไม่ได้นะครับหรือจะเป็นท่านี้ยิงอ้อมหลังนะครับเซนเตอร์หลายๆตัวชอบใช้กันนะพวกโจกิตนะครับท่านี้สำหรับผมนะครับผมว่ามันทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยกะยากขึ้นว่าเราจะยิงเมื่อไหร่นะครับถ้ามันไวแล้ว1นะครับผมตบยากแล้ว2นะครับคือผมว่าเอาไว้ดีดีมากๆ คือมันยิงผ่านข้างหลังอ่ะมันบล็อกเราข้างหน้ามันยังไม่รู้มันจะบล็อกได้หรือเปล่าเข้าใจไหมทุกคน แล้วมันไวขึ้นครับมันท่าทางคือถ้าเรายิง2มืออ่ะเราไปวิ่งไปตบอ่ะมันพอทันแต่ถ้าพอยิงผ่านหลังอ่ะแอนิเมชันมันช้าเว้ยรู้ตัวอีกทีบอลแม่งก็ออกมือไปแล้วอ่ะมันเลยทำให้มีประโยชน์มากนะครับสำหรับ Fancy Move นะครับหรือจะเป็นพวก SF ถ้าพวก SF นะครับจะเป็นพวกสาย dunk SF จะเป็นพวกสาย dunk นะครับแฟนซีสาย dunk จะมีเยอะมากไอ้พวกเนี้ยมีประโยชน์สุดครับมันเปลี่ยนจังหวะการ dunk ตลอดซึ่งทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยต้องตบหลายจังหวะมากอ่ะอันนี้จังหวะหนึ่งแล้วอันนี้คือท่านี้จังหวะหนึ่งแล้ว ต้องตบจังหวะนี้แล้วถ้ากูเปลี่ยนท่าล่ะเปลี่ยนไป dunk อีกท่าหนึ่งทำไงเปลี่ยนไป dunk ท่านี้ อ่ะอีกจังหวะแล้ว อีกจังหวะหนึ่งแล้วถ้ามึงกระตบท่าเมื่อกี้แล้วกูออกท่านี้แทนคือมึงตบไปโดนแล้ว หรือถ้ากูเปลี่ยนไปท่านี้อีก ก็คนละจังหวะแล้ว คือแบบว่ามันทำให้จังหวะในการตบมันอะ ตบเราไม่โดนมากขึ้นนะเพราะเรามีหลายท่าเหลือเกิน หรือท่านี้อีก dunk ท่านี้ ก็ตบอีกจังหวะหนึ่งอีกนะครับ คือคู่ต่อสู้ต้องเป่ายิงฉุบกับเราว่าเราจะออกท่าไหน ไม่งั้นมันจะตบเราไม่โดนครับ ง่ายๆเลยครับทำให้เรามีจังหวะบุก dunk ได้หลายท่านะครับ หรือจะเป็น BTB dunk นี่ ก็คนละจังหวะแม่งคือมีประโยชน์มากครับ Fancy Move สาย SF นะ ถ้าเป็นพวกสาย dunk เล่นวงใน SF อะ Fancy Move คือโคตรมีประโยชน์นะครับ อัพไว้ให้หมดดีที่สุด ส่วน Two Hand Block ก็เหมือนเดิม เอาเท่นะครับ ผมบอกไปแล้วมันเอาเท่นะครับ มันไม่ได้บวกอะไรเลย ถ้าเป็นพวกสายSG PG สายยิงอะไรอย่างงี้ไหมมาดูสายยิงดีกว่าสายยิงเคอรี่นะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับ มียิงผ่านหลังเหมือนกัน นี่ ก็เหมือนกันครับ อย่างที่ผมบอกมันทำให้ดูไวขึ้นและตบยากขึ้นนะครับ One hand shot ก็เหมือน center เลยนะครับ ก็ยิงมือเดียวนะครับหรือจะเป็นท่านี้นะครับ ยิงผ่านข้างหลังเลยก็ทำให้ดูตบยากขึ้นแล้วก็ไวมากขึ้นนะครับผมก็สรุปสั้นๆ ง่ายๆเลย Fancy Move Fancy Move ก็คือเปลี่ยนจากท่าปกติเนี่ยเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีทั้งเร็วขึ้น ไวขึ้น ตบยากขึ้น แล้วก็หลอกคู่ต่อสู้ได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถามว่ามีประโยชน์ไหม บางท่ามีประโยชน์มาก บางท่าไม่ได้ มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ แล้วแต่ทุกท่านจะมองนะครับ ก็ใครที่ถ้ามีตังก็อัพสุดเอาแฟนซีให้หมดเลยก็ได้นะครับ ถ้าต่างๆมากมายนะครับทำให้เราหลอกคู่ต่อสู้ได้มากขึ้น ยิงได้ไวคือได้เปรียบกว่าเดิมนะครับ ถ้าเราอัพหมดเราก็ได้เปรียบกว่าเดิมแน่นอนนะครับ แต่ถ้าไม่มีตังค์จริงๆจะไปอัพแฟนซีก็เอาท่าหลักๆปกติใน talent ให้หมดก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยมายุ่งกับพวกนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลข่าวสารชัดเจนนะครับ ว่า Fancy Move คืออะไรมีประโยชน์หรือเปล่านะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ